สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนเทคนิคการเล่น Begleri นะครับผมเป็นแบบกระทัดรัดนะครับผมก็คือคลิปนี้เราจะไม่ได้สอนเป็นท่าแบบท่าเดี่ยวๆเหมือนการสอน balisong หรือว่าสอน spinner นะครับแต่ว่าจะเป็นการเอา basic พื้นฐานนะครับของประมาณ 3-4 ท่านะครับผมมารวมกันเป็น1คลิปนะครับผมก็เป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับ Begleri นะครับผม basic แรกที่เราจะฝึกกันนะครับคือการดีดนิ้วดีด Begleri ไปมานะครับอย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับผม โอเควิธีการนะครับเราเริ่มจากการจับก่อนดีกว่านะครับวิธีการจับ Begleri นะครับเอาเชือกวางไว้บนนิ้ว3นิ้วนะครับคือชี้กลางนางนะครับผมเสร็จแล้วหนีบด้วยนิ้วโป้งและนิ้วก้อยนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม โอเคต่อมานะครับเมื่อเราจับอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเริ่มจากนิ้วโป้งนะครับให้เราปล่อยนิ้วก้อยกับนิ้วนางออกนะครับผมนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจะจับอีกตุ้มอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับผมโอเคแล้วเราก็สะบัดไปมานะครับทีนี้สะบัดปุ๊บให้เก็บด้วยการหนีบนิ้วก้อยเหมือนเดิมนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับปล่อยครับสะบัดแล้วก็เก็บครับปล่อยครับสะบัด เก็บครับฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยไม่ยากนะครับผม แค่ดีดนะครับแล้วก็เก็บครับ เก็บครับโอเคเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยต่อมานะครับเปลี่ยนมาจับนิ้วก้อยบ้างนะครับผมจับด้วยนิ้วนางและนิ้วก้อยนะครับ เราก็สะบัดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับครับ สะบัดเหมือนเดิมครับแล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับนะครับ โอเคก็ไม่ยากใช่ไหมครับต่อมานะครับผม ก็ จับด้วยนิ้วก้อยและนิ้วนางเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะกำมืออย่างนี้และหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับง่ายมากนะครับท่านี้ ทีนี้นะครับเราจะเอาทั้ง3ท่ามาต่อกันนะครับจับเริ่มจากจับด้วยนิ้วโป้งปล่อยนิ้วก้อยสะบัดจับด้วยนิ้วก้อยปล่อยนิ้วโป้งสะบัด หมุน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 แล้วก็กลับมานิ้วโป้งนะครับเอาใหม่นะครับ จับด้วยนิ้วโป้งปล่อยนิ้วก้อยสะบัดนิ้วก้อยรับหมุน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 สะบัดไปมาสะบัดไปมาจับด้วยนิ้วโป้งอีกทีหนึ่งเก็บ โอเคง่ายๆใช่ไหมครับต่อมานะครับเทคนิคสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการดีด Begleri นะครับผมโดยการจับนิ้วโป้งเอานิ้วโป้งและนิ้วชี้จับเอาไว้นะครับไม่ได้จับนิ้วโป้งนะครับจับ Begleri นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจังหวะที่เราหนีบนะครับปล่อยนิ้วโป้งออก เหวี่ยงใช่ไหมครับให้ทำมือแบบขนมจีบนะครับ พอเหวี่ยงทำมือแบบขนมจีบนะครับผมเหวี่ยง ให้ Begleri ตัวนี้ครับมาอยู่หลังนิ้วโป้งนะครับผม ขนมจีบไว้นะครับเหวี่ยงปุ๊บ พอเหวี่ยงมาถึงเอานิ้วชี้นิ้วโป้งจับไว้ครับ ทีนี้พอเราจับแล้วเนี่ยให้ดึงครับ ก็คือให้เอานิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเนี่ยง้างขึ้นเป็นแนวตรงนะครับ ง้างครับ เห็นไหมครับ เชือกจะเป็นตรงนะครับ เชือกจะตึงเป็นเส้นตรงนะครับผม เสร็จแล้วเห็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยไหมครับ ตอนนี้เรามี Begleri ขัดกันอยู่ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อยใช่ไหมครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราอ้านิ้วนางกับนิ้วก้อยออกนะครับ อ้าปุ๊บ มันจะดีดเห็นไหมครับ โอเค อีกทีนึงนะครับ ไว้หลังนิ้วโป้งนะครับผม นิ้วชี้นิ้วโป้งจับนะครับ ดึงให้ตึงครับ พอเชือกตึงปุ๊บ Begleri มันจะขัดอยู่ที่นิ้วนะครับ อ้าปุ๊บ มันจะดีดนะครับ นี้ต่อมานะครับ เวลาเราอ้านะครับ ดูนะครับ ดึงปุ๊บ อ้าปุ๊บ ดีด แล้วก็ให้เราเอานิ้วก้อยกลับมาจับไว้เหมือนเดิมนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ อ้า หนีบ อย่างนี้นะครับผม อีกทีนึงนะครับ ดึงให้ตึง อ้า หนีบนะครับผม ชึบ ดึงให้ตึง แล้วก็หนีบนะครับผม ต่อมาเราก็จะเล่นทั้ง4อย่างนะครับ มารวมกันนะครับผม นิ้วโป้งนะครับสะบัดไปมานะครับ รับด้วยนิ้วก้อย หมุนหมุนหมุนบ้างสะบัดบ้าง รับนิ้วโป้ง รับด้วยนิ้วก้อยนะครับ รับด้วยนิ้วก้อยนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ รับด้วยนิ้วก้อยหมุนสะบัดปุ๊บ แล้วเราก็จะดีด ดีด ประมาณนี้นะครับผม ดีด แล้วก็ดีดกลับ โอเค ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ดูคลิปนี้มาก่อนนะครับ อาจจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือ พออยู่อย่างนี้แล้ว อ้าไม่ได้นะครับผม คือแบบจังหวะอ้ามันน้อยไปนะครับ จริงๆแล้วอะครับ Begleri นะครับ เราควรจะเล่นอยู่ที่2นิ้ว 2 ข้อแรกของนิ้วทุกนิ้วนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเราจับข้อสุดท้ายนะครับ ในสุดของนิ้วเราเลยใช่ไหมครับ เวลาเราอ้าครับ เห็นไหมครับ มันอ้าได้น้อยมากนะครับ ตรงนี้พื้นที่อ้ามันน้อยนะครับ ไม่เหมือนตรงนี้มันกว้างนะครับผม ดังนั้นการเล่นหลายๆท่าเนี่ยครับ มันจะทำได้ลำบากมาก มันจะอ้าไม่ไปเห็นไหมครับ เทคนิคก็คือเอาเชือกนะครับ มาเล่นอยู่บนประมาณ2ข้อแรกนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ คนที่เล่นเก่งแล้วเนี่ย เขาจะมาอยู่ประมาณปลายนิ้วเลยนะครับผม ซึ่งผมเองก็ยังเล่นได้แบบถือว่าไม่เก่งมากนะครับผมสำหรับปลายนิ้ว ผมก็จะเล่นอยู่ช่วงข้อที่2ของนิ้วพอดีนะครับผม เห็นไหมครับ ครับ นี่ครับ เวลาอยู่ข้อที่2นะครับ เราก็สามารถหนีบกลาง หนีบกลาง หนีบกลางได้ง่ายๆเลยนะครับผม โอเค ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ อย่าลืมนะครับ พยายามอย่าเล่นในข้อสุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาต่อท่าต่อๆไปนะครับผม ซึ่งจริงๆเราควรจะเล่นก็คือ2ข้อแรกของนิ้วนะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอน Begleri ฉบับกระทัดรัดนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะฝึกจนเล่นได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคการเล่นอะไรเกี่ยวกับ Begleri อีกก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ